สวัสดีวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดสวัสดีอีกครั้งแล้ว <laughs> ตอนนี้ ช่างจ้าก็เช็ครถไถแล้วรอไปซื้ออะไรพรุ่งนี้แต่ตอนนี้งานเข้าอีกแล้วเนาะ งานเข้าอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยใหม่ๆเลย เจ้าของบอกซื้อใหม่ๆทำไมใช้ไม่ได้ล่ะจ้างเอาไว้รู้ ก็ซื้อเข้ามานะ ซื้อเข้ามาไม่ไปหาเขาเราบอกมันไกลบอกมาหาช่างดีกว่าเอามา อะไรซื้อเข้ามาเราใช้ไม่ได้เดี๋ยวช่างชาติมาดูเลยดิ เฮ้ยใหม่ๆเลยเนี่ยเฮ้ยใหม่จริงนะแกะกล่องนะกระดาษจะไม่แกะเลย <laughs> ก็บอก ตานไม่ติดพี่บอกเออเอาเดี๋ยวชาติดูให้มา ช่างชาติเดาก่อนเนอะนะเดาเดาสถานการณ์เนอะเนี่ย สถานการณ์เนี่ยก๊อกน้ำมันยังไม่เปิดนะช่างชาติเปิดก๊อกน้ำมันก่อนนะอึ๊บเปิดแล้วป้าบก็ให้มีป้าบด้วยนะ หลังจากเปิดป้าบก็ให้แล้วช่างชาติก็ทำการสตาร์ทวิธีสตาร์ทนะช่างชาติจะบอกเนอะ เวลาช่างชาติซ่อมให้ลูกค้าแต่ละคนนะมาหาช่างชาตินะช่างชาติจะมีสูตรลับที่ก็ไม่ลับถ้าเปิดเผยเพราะช่างชาติบอกไว้เนอะเวลาสตาร์ทเนอะ เนี่ย ด้วยดี ยกโช้คขึ้น ยกนี่นะยกนี่นะช่างชาติบอกเป็นหลายคนแล้วช่างชาติซ่อมมาหลายปีแล้วบอกลูกค้า ลูกค้าบอกช่างชาติใช้ได้เสมอเออก็ใช้ได้เองแต่ว่าลูกค้าใหม่ๆช่างชาติมาอยู่ใหม่ๆ <laughs> เขาก็ยังไม่รู้ไงก็บอกกันต่อไปดิ โอ้ย มีความลับก็เปิดเผยกันบอกกันต่อๆกันไปอย่าไปอุบทำไมนะ <coughs> เข้าเรื่องดีกว่านะ ยกโช้คให้สุด บีบคันเร่งให้สุด แล้วสตาร์ท เนี่ย ช่างชาติก็ไม่ได้ตั้งกล้องเนาะ สตาร์ทมันจะมีอาการทำท่าติดอ่ะ พอหลังจากทำท่าติดเนอะ อ่ะอ่ะอธิบายดีกว่า ดึงไปหนึ่งสองสามมันทำท่าติดอ่ะทำท่าจะปึ๊ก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 เนี่ย แต่ไม่ติดเนอะเขาไม่ติดเนอะบอกก่อนเนอะเออ แล้วเราก็เอาเนี่ยยกขึ้นคืน มียกกดขึ้น ปาบก็ให้นะ แล้วเราก็บีบคันเร่งตัวเนี้ยจำไว้เลย เนี่ย แล้วก็ดึงอย่างเดียวก็ติด แต่ตอนนี้ช่างชาติบอกว่าเขาปิดไอ้ นี่มาเนี่ย ก๊อกน้ำมันอ่ะเนาะปิดก๊อกน้ำมันมาเดี๋ยวชาติจะลองตาร์ทดูก่อนหรอกกันเนาะนะมาติดตามเดี๋ยวถ้าติดช่างชาติจะ เพราะช่างชาติยังไม่ตั้งกล้องยังไม่ถึงเวลานะ ช่างชาติทำคลิปมาเกือบสองปีแล้วบอกยังไม่ถึงเวลาสักที <laughs> มาติดตามตอนนี้ช่างชาติก็ทำการเช็คเนาะ ก็เจ้าของก็บอกซื้อมาใหม่ทำไมไม่ติดอะพี่บอกเนาะก็ทางร้านเขาจะปิดอย่างนี้เนอะช่างชาติก็บอกให้ปิดอย่างนี้เนอะเนี่ย การเดินทาง ก็เวลาเดินทางนะก็คือขนย้ายเนาะขนย้าย ไอ้นี่เขาเรียกอะขนย้ายอะนะ เขาจะมีการดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาทางร้านเขาจะปิดนะช่างชาติก็บอกให้ปิดเหมือนกันเวลามาซ่อมมาช่างชาตินะ ช่างชาติบอกเฮ้ยปิดก๊อกก่อนนะเนี่ยเปิดก็อย่างนี้นะ ช่างชาติก็บอกเฮ้ยปิดอย่างนี้นะปิดก่อนปิดอย่างนี้นะ เวลาเราขนย้ายนะเราใส่รถพ่วงหรือใส่รถกระบะแล้วแต่เขาจะมีการดิ้นไปดิ้นมาดิ้นเขาจะท่วม นะทางร้านเขาปิดมาไงแล้วเจ้าของเขาบอกเฮ้ยทำไมซื้อมาใหม่ทำไมเป็นอย่างนี้อ้าว ซื้อมาใหม่ก็ต้องมาหาช่างชาติเหมือนเดิมแหละก็เสียตังค์ไหมก็เสีย แล้วช่างชาติจะคิดยังไงเนี่ย เออ ก็นี่ลูกค้าประจำด้วยช่างชาติก็คงไม่คิดตังค์หรอกมั้งเห็นไหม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  ก็ลูกค้าประจำช่างชาติไม่คิดตังค์อีกแล้ว แต่ช่างชาติก็ต้องบอกว่าเวลาเดินทางน่ะเขาปิดนะเวลาเอ่อใช้งานเนี่ยสมมติว่าอย่างนี้ได้ไหมอ่าช่างชาติสมมติดูเอาตัวเองถ่ายหน่อย อ่ะถ่ายหน่อยนะอ่าอ่าเดี๋ยวให้แม่บ้านถ่ายนะเนี่ย เวลาเดินทางเขาจะปิดอย่างนี้นะเวลาไปถึงน่ะเขาจะเปิดแต่ก่อนจะเปิดเขาก็อย่างนี้นะเดี๋ยวชาติทำดูเดี๋ยวดึงให้ดูก่อนมา ดึงให้ดูนะ เนี่ย สมมติไปถึงที่ ก็จะไปหน่อย <coughs> อ่ะไปถึงที่แต่ไหมเราติดก่อน เนี่ย เนี่ยแล้วเราก็เปิดอย่างเงี้ย ก็จบเห็นไหมเปิดเงี้ยเห็นไหมก็ปิดก่อนเวลาเครื่องติดแล้วค่อยเปิดอ่ะสมมติเอาใหม่เอาใหม่แล้วกันเอาใหม่แล้วกัน เนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วเราก็เปิดเนี่ย เนี่ยก็จบแค่นี้ไม่มีอะไรเห็นไหมเดี๋ยวช่างชาติก็จะตั้งรอบเดินเบาให้เขาหน่อยก็จะเดินเบาได้นี่เขาซื้อมาใหม่นะ ไม่แกะกล่องเนี่ยกระดาษยังไม่แกะเลยนี่เห็นไหม <laughs> กระดาษบอกช่างชาติซื้อมาใหม่แล้วทำไมไม่ติด
เอฟ ซี เหม็นกี่เจ๊กเมา
ฮะ ก็เขาไม่เปิดก๊อกไงเนี่ยเดี๋ยวช่างชาติทำเสียงปกติดีกว่าเออวันนี้ช่างชาติก็จะมาดูเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะสี่หนึ่งหนึ่งนะเนี่ยช่างชาติทำเสียงหล่ออีกได้ไหมชาติทำเสียงอะไรก็ได้แล้วแต่อารมณ์นะก็ตอนนี้เข้าเรื่องจริงดีกว่า ฮะอะไรหัวเราะอีกแล้ว
เทนก็คือว่า
<laughs> ไม่บ้านไม่บ้านหัวเราะ <laughs> ก็ช่างชาติ
เอฟซีเหม็นกี่เจ๊กไหม
ช่างชาติจะจะซ่อมได้หลายอย่างนะเครื่องตัดหญ้าอย่างที่ชาติบอกแล้วถ้า ถ้าใครติดตามนะติดตามช่องชาตินะตาม ใครอยากดูอะไรมาบอกชาติรถไถรถยนต์รถอะไรช่างชาติเนี่ยท่อเดี๋ยวพูดถึงเรื่องท่ออีกแล้ว <laughs> ดูว่าเรื่องชาติเล็งก่อนฮะ เออก็นี่แหละเสร็จแล้วนี่เจ้าเดียวกันเจ้าของเดียวกันนะ ก็คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะชาติละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์นะร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งโฆษณาเกินเกินเอ้ยนี่ไงผูด้วยเขาบอกว่า พระสังเขาจองนะนะพระสังนะเนี่ยเนี่ยพระสังอยู่นู่นโค้งละบอกพระสังเขาจองนะพระสัง พระสังไหนล่ะไม่ใช่หอยน้อยหอยสังนะนี่พระสังเขาจองนะ ก็รู้เข้าใจนะแต่รถไถก็รถไถนู่นจอดนู่นสองคันนู่นคันหนึ่งนี่คันหนึ่งนะ แต่ช่างชาติเอาเครื่องตัดหญ้าเขาเขาบอกซื้อมาใหม่เลยช่าง ก็ไม่ได้เปิดก๊อกเดี๋ยวชาติจะตั้งเดินเบาหน่อยก็ใช้ได้มาติดตาม ตอนนี้ช่างชาติก็ทำการตั้งเดินเบานะเนี่ยนี่เดี๋ยวไขควง ไขควงมันก็หมดอายุแล้วมันฟังชาติละเดี๋ยวช่างชาติจะให้เห็นฟัน เห็นไหมเนี่ยฟันช่างชาติก็
หน่อย
ก็มันหมดแล้วอายุการใช้งานช่างชาติเครื่องมือช่างชาติก็อยู่ในนี่แหละหมดอายุมาดึงดู เห็นไหม เดี๋ยวจะตั้งอะไร เดี๋ยวตอนนี้ช่างชาติก็จะหาไขควงใหม่นะเนี่ย ไขควงนี่มันแก่แล้วมันแก่มันช่างชาติแล้วนะเดี๋ยวช่างชาติขออนุญาตหาไขควงใหม่นะ เอามือหมุนก็หมุนไม่ไหว แข็ง นะมาติดตาม โอ้ ตอนนี้อยากนอนน้ำมากเลย นอนใต้ต้นมะยมเราละเดี๋ยวเราทำคลิปก่อนเลยใจเย็น ฮะ หาไขควงตรงไหนดีวะ เดี๋ยว ไอ้ตอนหาหาไม่เจอด้วยไขควงเราน่ะไอ้ตอนไม่หาเยอะแท้ แต่เรารู้ว่าอยู่ไหนอ่ะนี่ มา เอาเอาวะ เอาคลิปเราไม่เกี่ยวเว้ย ชาติอะไรก็ได้ที่ทำอ่ะ
อืมสีแบบเนี้ยน่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็ถ่ายใหม่อย่างนี้ ตอนนี้ช่างชาติก็ทำการปรับ <coughs> ปรับจูนเอามามามาถ่ายตรงนี้มา ตอนนี้หาไอ้โคมไม่เจอเนี่ยช่างชาติเจอแต่ตะเม็ดตะเม็ดคืออะไรเนี่ยตะเม็ดอะ ตะเม็ดเขาเรียกว่าอะไรมีดอ๋อมีดเอาไปตกใจบนระบิด
มีด
อ่ะหมุนได้อ่ะหมุนได้มีดก็หมุนได้อ่ะหมุนไปปึ๊บปึ๊บคำนวณนะปืด อ่ะแค่นี้น่าจะเบาได้อ่ะมาเดี๋ยวดูที่ช่างชาติจะเบาได้ไหมเดี๋ยวติดก่อนมา อ่ะถ่ายดูว่าจะจะเบาได้ไหมลองดูดิ อ่ะเบาไม่ได้เบาไม่ได้หมุนหน่อย ดูดิ ดูที่จะเบาได้ไหมอ่ะเอาอีกนิดนึงนะ ปึ๊บอ่ะมาลองดูอีกทีจะเบาได้ไหมมาลองดู มา ตอนนี้ก็ให้แม่บ้านก็ตายให้ตอนนี้เบาได้แล้วเห็นไหมเนี่ยตั้งตัวเนี้ย อ่า ก็เขาซื้อมาใหม่ มันไม่ยังไม่มีการปรับจูนไงเนาะแล้วเขาไปปิดน้ำมันไว้ช่างชาติก็บอกเฮ้ยเครื่องใหม่มันเป็นอะไรไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวช่างชาติจะปิดเครื่องแล้วติดให้ดูทีเดียวติดมาดูกัน นะ หลังจากนี้ทีเดียวติดมาช่างชาติจะดึงให้ดู เห็นไหม ทีเดียวติด อ้าวสองทีก็ติดเหมือนเดิมแหละมาดูการเดี๋ยวชาติตีดูอีกรอบเนอะเดี๋ยวชาติจะปิดคลิปไปเนอะ เห็นไหมติด ก็ไม่มีอะไรนะ เอ่อ ก๊อกน้ำมันทางล่างเขาจะปิดมานะพอปิดมาปุ๊บเราต้องมาเปิดแล้วจะมาปรับจูนตรงนี้ ถ้าเขาไม่รู้เขาก็ต้องมาหาช่าง แล้วเขาจะมีช่างไว้เพื่ออะไรอ้าว ก็มีช่างไว้ซ่อมไงนะ เดี๋ยวชาติจะติดอีกครั้งแล้วปิดคลิปเลยนะโอเคนะมามาติดตามดู อ่ะเปิดนะ อ่ะแม่บ้านดึง เอาให้แม่บ้านดึงเลยกันท้าทายความสามารถดีกว่าอ่ะดึงเลยทีเดียวติดนะทีเดียวแล้วปึ้งเห็นไหมว้าเก่งมากเลยตบมือหน่อยตบมือหน่อยแม่บ้านตบมือหน่อยตบมือ ฮ่า เอามีมังเอกด้วยแม่บ้านบอกเอามังเอกไปแล้วกันฮ่า ตบมือด้วย เอ้ย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไร ช่างชาติก็เหมือนเดิมเนาะ อะไรก็ได้ที่อยากให้ช่างชาติซ่อมเนาะเหลือโน่นอีกนะเห็นไหมเครื่องพ่นยา เจ้าของมาเอาตอนเย็นเดี๋ยวช่างชาติก็ทำคลิปอีกแต่ตอนนี้ขอปล่อยคลิปตัวนี้ออกไปก่อนแล้วกันเนอะนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะกดติดตามช่างชาติเพื่อให้ช่างชาติได้มีกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับพี่น้อง